ค่ะเจ๊แตคุณนายบ้านๆนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ทำเมนู ก้อย ตับเต่านะคะ นี่ค่ะ เห็ดตับเต่าที่ไปเก็บมานะคะ จะมาทำเมนูก้อยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ เครื่องนะคะ สะระแหน่หอมเปรย์ต้นหอม เทียม พริกนะคะ มะนาว เริ่มกันเลยค่ะ ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ หอมข้าวคั่วนะคะ ใส่พริกนะคะ พริกผง ลงไป แป้งนัวนะคะ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ เห็ดตับเต่านะคะ มาก้อย แซ่บหลายจ้าพี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ลาบจ้าพี่น้อง ลาบตับเต่า มะนาวลงไปค่ะ ใส่ตะไคร้ใส่พริกใส่ต้นหอมสะระแหน่ ลงไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ น่าอร่อยนะคะ แซ่บหลายแซ่บหลาย ชิม อร่อยค่ะ แซ่บหลายจ้าพี่น้องแซ่บหลาย มาเด้อมากินลาบเห็ดตับเต่าจ้าพี่น้อง จัดใส่ถาดนะคะ มีผักแตงกวา ผักชีลาวนะคะ สะระแหน่ หอมเปรย์มะเขือ ผักกาดขาวนะคะ แตงกวา ผักหาได้แถวบ้านนะคะ ไม่ได้ซื้อค่ะ เมนูลาบเห็ดตับเต่านะคะ แซ่บหลายแซ่บหลาย ตกแต่งด้วยพริกนะคะ มาเด้อค่ะ มากินลาบตับเต่านำกันเด้อจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจ๊แตคุณนายบ้านๆ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เห็ดตับเต่านะคะ ทำได้หลายเมนูนะคะ